คลิปของท่านไลฟ์สดเนี่ยมันจะอยู่ได้ภายใน30 วันจะถูกลบ เราก็เลื่อนลงมาอีกมันจะไปเจอคลิปออกสีดำมี60 วันเราไม่ต้องกดอะไรนะครับไม่ต้องกดอะไรสักหน่อยครับ ไม่ต้องไปกดอะไรแล้วก็ อันที่ครับ พบกัน ช่วงนี้นะครับพบกันช่วงนี้ก็ใน ช่วงในเวลา20 นาฬิกาครับ ไม่นึกว่าจะพูดว่ายังไงนะครับครับ ทุกคนต้องสู้หนูเพิ่ง20,000เองครับต้องสู้ไปนะ ต่างคนต่างเข้าไป ต่างคนต่างไลฟ์สด ในช่องที่ว่าคุณกำลังคิดทำอะไรอยู่เหมือนกันนะครับก็พอสมควรนะครับจะอาจจะเป็น 2-3 ภาพบางทีก็นี่แหละ เขาถึงบอกว่าอย่าไปแพงการแชร์แชร์เลย ถ้าเป็นผลประโยชน์กับเรามีคนเข้ามาเราก็ไม่ท้อนะ เราไม่ท้อเราก็พูดเรื่อยเปื่อยไปเราอาจจะตัดเป็น30 นาที จาก เราก็ค่อยจะมาเลยวิธีรัด มาแอบมองดูอยู่นอกห้องก็มีครับ เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงครับ ครับ ทำยังไงถึงจะได้สามเรื่องพอจบคลิปปั๊บไลฟ์สดจบ มันจะขึ้นว่า ส่งงาน ลงที่สตอรี่ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ยังไม่เศร้านะครับ กลัวเพราะรถ แต่เราต้องคุยไปในลักษณะที่ว่าให้สร้างสรรค์ ที่ไม่อยากให้ครูก็ไลฟ์ไป ไลฟ์สดไป ปกติ มันก็ได้เหมือนกัน ภาพสดใสทักทายยังเศร้านะครับพี่น้อง ต่อไป กาสิลง ทางนั้นสตอรี่นะครับ ลงทางสตอรี่อาจจะเป็น การทำงานเราต้องสู้ ระบบ AI เขาก็รู้ว่าเราทำงานได้นะครับ เพราะเราต้องให้มันครบ30 นาทีหรือ1 ชั่วโมง ครับ การนั่งคนมากวักคนมากกับว่าไรนะครับไม่ซื้อว่าซื้อไปเองสั่นว่าไรครับต้องเข้าใจนะครับเนาะ ห้ามเขียนเป็นเด็ดขาดห้ามพิมพ์เป็นระดับมันจะถึงผิดนะคะขอตัวนะคะอย่างเดียว ไม่มีการตอบโต้เข้าไปมันมีความหมายอะไร ก็ที่พูดกันทุกวันนี้ก็เพื่อนะครับ หาให้การปฏิบัติตนในการทำงานแต่ละวันแต่ละวันคือ หนึ่งจังมาหามันจะขึ้นออกสีน้ำเงินครับมันจะล็อกไว้เลย ไม่ลบตลอดไปครับมันก็โอเคแล้ว มันจะดีขึ้นว่าสร้างคลิป สร้างโพสต์จะไปไลฟ์สดก็แล้วแต่ว่าทำหน้าที่ของตัวเองมีเวลาพี่ก็เข้าไป แต่มันอยู่ที่ว่าเราไม่มีการปฏิสัมพันธ์ ครับ มีใครบ้างครับขณะนี้ไม่มีสักคนออกไปหมดแล้ว ฟ้าฝนไม่ปกติคือ ถ้ายังไงเราก็สามารถลงทันทีได้นะครับ ตอนนี้ก็พี่ ก็ไลฟ์แบบนี้แหละ บางวันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ไลฟ์ไป เพราะว่าพี่ไลฟ์เป็นมันกับว่า ทุกคนนะครับ คนที่มีความรู้คนที่มี ทำเรียนแล้วบ่สามารถที่มาชี้นำให้เฮา ทุกกรณีได้เลยนะครับโอ้ คุณเตือนใจเข้ามาแต่เมื่อไหร่ทักทายไม่ได้ว่าแล้ว นี่แหละ ภาพสดใสทักทายยังเศร้านะครับพี่น้อง ต่อไป กาสิลง ทางนั้นสตอรี่นะครับ ลงทางสตอรี่อาจจะเป็นตัวเองมันเขาก็ไม่มาหรอกเขาก็ต้องไปสร้างของเขาบ้าง เขาต้องไปสร้างกลุ่มของเขาบ้างครับ มันเป็นวิถีที่มหานี่ จะทำการไลฟ์สดเนี่ยต้องพิมพ์หัวข้อขึ้นอยู่แล้วครับพิมพ์หัวข้อ ครับตอนนี้ยังไม่มีชักดวงตานะครับไม่มีกี่ดวงตาเลยเราต้องสู้อยู่แล้วครับทุกคนต้องสู้ครับ เขาทำมาก่อนมหาด้วยซ้ำนะ แต่คุณยดาเนี่ยขอนแก่นที่เข้ามาทักทายอยู่เนี่ยเมื่อคืนเขามาเกือบหรือจะ ไม่สะดวกกับการไลฟ์สด ครับตอนนั้นเราก็พักไว้ก่อนก็ได้ครับ เรามาถ่ายวิดีโอปฏิบัติกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ครับ ต้อง มีถังขยะอยู่ด้านนี้ มันจะบอกว่าให้เข้าไปตั้งค่าครับ ให้เข้าไปตั้งค่าเขาก็กดจิ้ม คุณหนูไทยรัฐ คุณหนูไทยรัฐก็ดียังบ่ทันได้คอมเมนต์ทำไมคุณยาดาพวกใหม่ๆเข้ามาหาเนี่ยทำไมเขามาถึงเร็ว เพราะเขาเกิดเป็นเพื่อนกดเป็นเพื่อนแล้วก็มีการกดคอมเมนต์กดอะไรอันนี้คนก็เริ่มเข้ามาติดตามเราผลงานเป็นคลิปเป็นอะไรก็เข้ามา คนก็มาเป็นเพื่อนก็เยอะแล้วคนอื่นมาคุยด้วยเพราะว่าเข้ามาก็มาทำเสียงรบกวนเฉยๆนะที่เข้ามา ก็ บางคนก็ ยังไม่มีใครเข้ามา กดหัวใจใครเนาะ เราต้องสู้อยู่แล้วครับทุกคนต้องสู้ครับ เราก็มือจิ้มเข้าไปสร้างคลิปมันก็ดีดเตอร์หมุนติ้วติ้วติ้วถ้าเน็ตแรงมันก็อยู่เงียบสงบประสบการณ์นะครับ ที่นำพาให้เฮาไปได้นะครับพี่น้องคนที่สำเร็จที่สามารถชี้ทางหรือแนะนำทางให้เฮาท่านครับ ก็ถ่ายไว้ก็ลงไปเลยต้องเก็บกักภาพไว้นะครับ ต่อมาต้องทำการไลฟ์สด ทำการไลฟ์สดที่ รอบทิศ ภาพของมหาที่ลงไปเนี่ยแต่ละเช้าเนี่ยก็มากดมากดมากด กดปักไม่หมดเลย แล้วก็นี่เขามีประสบการณ์นะ ครับ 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 เข้าหันเข้านอกออกซ้ายแล้ว มันก็สามารถทำได้แต่เราเข้าไปเราต้องอยู่นานกว่า ครับ พบกัน ช่วงนี้นะครับพบกันช่วงนี้กะใน ช่วงในเวลา20 นาฬิกาครับ แชร์มันได้กับเรากับ สองคนแค่นั้น คือมันมีการปฏิสัมพันธ์กัน อยู่จนจบไปค่ะนี่ครับ ก็มันเป็นต้นแบบไงครับ นี่แหละ มันเป็นต้นมากดโลโลโลไปเกี่ยวก้อยเข้ามา มันก็มีผลประโยชน์เหมือนเขาเหมือนกัน เราก็ไม่ไป เข้าหันเข้า นอกออกซ้ายแล้ว มันก็สามารถทำได้แต่เราเข้าไปเราต้องอยู่นานกว่า ไม่2 ทุ่ม ฟ้าร้องเราไม่กล้าทำนะครับตัวนี้ก็ร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดในหนึ่งครับ ก็ไม่เป็นไรไม่มีใครเชื่อ เขาก็ต้องรับยอมรับฟังเพราะว่าอยู่กับคำพูดเรา คนที่ผ่านประสบการณ์มามันก็พูดได้ เขามีประสบการณ์อยู่จนจบไปค่ะนี่ครับ ก็มันเป็นต้นแบบไงครับ นี่แหละ มันเป็นต้น เราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้มันเต็มเปี่ยมไม่ต้องไปซีเรียสว่าเขาจะมาดูไม่ดู ไม่มาเข้ามาดูจังหวะของพี่เอง ก็ ประเด็นของพี่เนี่ยมันมาจากกลุ่มอื่นอันนี้ กลุ่มอื่นพี่ต้อง อยู่จนจบไปค่ะนี่ครับ ก็มันเป็นต้นแบบไงครับ นี่แหละ มันเป็นต้นประสบการณ์นะครับ ที่นำพาให้เฮาไปได้นะครับพี่น้องคนที่สำเร็จที่สามารถชี้ทางหรือแนะนำทางให้เฮาไปใกล้ๆเคียงข้อกฎระเบียบอยู่ ครับ ครับ ก็พี่ ก็ไลฟ์แบบนี้แหละ บางวันก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ไลฟ์ไป เพราะว่าพี่ไลฟ์เป็นขากล้องอีกแล้ว ครับ สู้ไปครับสู้ไป ไม่สู้ก็ไม่ได้นะครับนี่แหละ เขาถึงบอกว่าอย่าไปแพงการแชร์แชร์เลย ถ้าเป็นผลประโยชน์กับเราบ่อยอยู่ แต่มันต้องผ่านขั้น บางคนเขาก็ยังไม่กดเป็นเพื่อน บางคนเขาก็ยังไม่กดอะไรเป็นอะไรโอ้ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับต้องสู้อย่างเดียวครับ ถึงจะง่วง เราก็ต้องยอดผู้ติดตาม 6,700 แล้วค่ะ โอ้มันเกินแล้ว มันเกินไปแล้ว ใจถูกปิดกั้นเนี่ย มันไป2 วันแล้วเนาะไม่เจอกัน ถามอยู่ป้าอ้วนอยู่ครับแต่เขาเข้ามาตรงนี้แหละตอนนี้ก็21 22ครับ เอฟทีต้องระวังด้วย ครับ